สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน 168 bike เช่นเคยนะครับรับซื้อขายและเปลี่ยนเทิร์นไว้มือสองทุกรุ่นนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรอบๆคันเจ้า Ducati Monster 796 นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2014 นะครับจะพาชมของแต่งรอบๆคันกันนะครับ อันดับแรกนะครับจะมีการเบรกการคลัตช์แต่งนะครับ มีปลอกแฮนด์แต่งนะครับมีกระจกปลายแฮนด์นะครับ คันนี้นะครับ เป็นสีแดงคาดขาวมานะครับ มีกันล้มแต่งนะครับ แล้วก็จะได้ท่อ Arrow มานะครับเป็นท่อคู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้สภาพสวยมากนะครับใครที่หาอยู่นะครับสามารถมาดูตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 29,522 กิโลนะครับ รถคันนี้นะครับทางร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเป็นของตะวันออกลิสซิ่งนะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 44,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถมา ดูตารางดาวตารางผ่อนได้ในเพจ Facebook ร้าน 68 bike นะครับรหัสติดต่อรับเจ้าคันนี้นะครับรหัส 3 นะครับรหัส 3 ออกรถกับทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 เดือนหรือ 1,000 กิโลเมตรนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน 168 bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ